สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนครับ มื้อนี้ช่องฮักนกชาแนลครับ มากับน้องวุ้นเด้พี่น้องเอ้ย มื้อนี้เป็นเมนูที่แบบว่าบ่ค่อยมีคนกินนำครับ ผัดเผ็ดปลาไหลครับมื้อนี้ โอ้ย ตอนใหญ่ๆ แซ่บๆ แต่ว่าของมักน้องวุ้นเด้พี่น้องเอ้ย เพิ่นเคยกินครับ เคยซีมเบิ่ง มันแซ่บแม่นบ่
แม่นจ้ะ
แต่คนจ่อยนี่บ่กล้าซีมเลยครับ คันไผได้ซีมเบิ่งสิฮู้จักนะครับ ว่ายอดเนื้อแม่นหมา ยอดปลาแม่นเอี้ยน คือเพิ่นว่าครับ แซ่บครับ มื้อนี้เป็นเมนูผัดเผ็ด ผัดพริกแกงครับ ผัดใส่ใบกะเพรา ใส่กับบรรยากาศท่งไฮ่ท่งนา <laughs> ยามเที่ยงๆ ครับมื้อนี้
ลงมือเลยปะ
ลงมือเลย น้องวุ้นลาวหยุดโรงเรียนพี่น้องเอ้ย ปกติเพิ่นไปโรงเรียนมาค่ำครับ เพิ่นก็สิมีช่องของเพิ่นอยู่ครับ บ่โฆษณาให้ลาวดอกพี่น้อง แซ่บบ่
แซ่บจ้ะ
ครับ ผ่าท้อง หั่นเป็นคอพี่น้อง
พี่น้องอาจจะตกใจว่าเป็นหยังมื้อนี้น้องวุ้นคือได้มากับพ่อดำ
เป็นอะไร นัวขนาด ผัดนั่นกินกับข้าวหุงก็สิแซ่บเนาะ
แม่นจ้ะ
ปลาไหลยามนี้ก็อยากหายากอยู่พี่น้อง
จักโลนี่พ่อดำ
ประมาณโลกว่า เนื้อผุดีขนาด พ่อดำบ่ได้ลองเอาแบบผัดมาเป็นโตเบิ่งเนาะ มือใหม่เนาะ นี่ครับ เฮ็ดเป็นคอพอดี
มื้อนี้เอาให้เบิดเลย
แม่นกก็บ่กิน
เออว่า
น้องกันนี่กินอยู่น้องกัน แต่ว่าบ่อยู่ครับมื้อนี้ ขออนุญาตมาเล่นว่าซั่น <laughs> ทางหลังบรรยากาศดีแฮงครับ เหลือแต่ดูกครับ มันบ่มีกลางเนาะ
แม่นจ้ะ
เนื้อนี่แบบผุแฮงมึง
แล้วก็ใหญ่นำ แต่ว่าอันกระดูกมันสิน้อยๆ
พอดีเข้าเนื้อเข้าหนัง อีกเมนูหนึ่งครับ ต้มเป็ด ต้มเป็ดปลาไหลก็แซ่บคือกันครับ แต่ว่าน้องวุ้นมักผัดเผ็ด
แม่นแล้ว มันได้หลายรสชาติเด้ผัดเผ็ด
คาวอยู่บ่
คาวจ้ะ คาวเดียว
คาวเดียวเบิด <laughs> ผักกะเพรา ทั้งพริกแกงทั้งพริกสดครับใส่ บรรยากาศเป็นตานอนเว้นเนาะ
แม่นจ้ะ แห้งอยู่แต่ตารางเฮียง
อยู่ใต้ตารางเถียงอยู่ห่มไผ่ครับมื้อนี้
อ๋อเหรอ
ห่มไผ่ ออกสีหวานๆจักหน่อยหัวมันพี่น้อง ผู้เพิ่นบ่กินครับต้องขอโทษขออภัยนำ แต่ผู้เพิ่นกินนี่โหคักเลยนี่
อืม
สอนซองเลยครับนี่ <laughs> คำใหญ่ๆ
พี่น้องบางคนมากินกับเขามาเป็นกำลังใจให้
ยามนี้จะเป็นเอียน ไซเบสครับ ไซเบสรอคันน้อง น้ำแห้งนะครับ
อืม
น้ำแห้งเพิ่นก็เลาะไซเบสแต่ว่าไซบางลั่นนี่บ่ค่อยถือปานใดเพิ่นว่า
ต้องใช้เบ็ดเอาบ่
เฮิงแล้วได้บ่ได้กินนี่เนาะน้องวุ้นเนาะตั้งแต่อันเกี่ยวข้าวนี่บ่ค่อยมีครับ
เนื้อแบบหวาน
อันนี้เป็นเอียนบ้านเฮาครับ บ่แม่นเอียนตลาดได้น้องวุ้นเด้อ มึง ใส่พอดีพัดเลยพี่น้องมึง
อืม
ซัมมาคูนครับผู้เพิ่นอันนั้นว่า สำนวยมาคูนพอดีต้ม พอดีออม
ส่วนมากเขาเจ้ามักแบบผัดหรือว่ามักแบบต้มพ่อดำ
แล้วแต่คนครับ บางคนเพิ่นบ่ค่อยมีเวลาเนาะ เพิ่นก็สิต้มเอา ต้มใส่ใบส้มโมงครับ เฮ็ดแจ่วเปรี้ยวแจ่วพริกผงครับเพิ่นไก่
อืม บอกแล้วมันก็อยากกินเลย
แบบหอมใบกะเพราแห้งเลยพี่น้อง แบบว่า หุงข้าวเจ้าครับมากิน แบบมันหอมแห้งเนาะ องุ่นรู้จักบ่มันคือเนื้อปลาหยังอยู่บ่
ฮะ
มันคล้ายๆเนื้อปลาหยัง
ปลาดุก
คล้ายๆเนื้อปลาดุก
แม่น
แม่นบ่ คล้ายๆเนื้อปลาดุกครับปลาหนัง
แต่ว่ามันแซ่บกว่าปลาอันอื่นเลย
บอกได้เลยบ่
แม่นจ้ะ
ผู้เพิ่นบ่กล้ากินแหล้ว เป็นคอเป็นคอเลย
แต่น้องวุ้นย้านเอียนได้
ย้านเฮ็ดได้
มันแบบ ไต่ในน้ำ
วางปลายหางเนาะครับเนาะ ส่วนมากเพิ่นสิบ่ค่อยนิยมกินครับพ่อดำก็เลยตัดออก บางคนเพิ่นกินครับเลือดดังออกเด้พี่น้องเอ้ย ปลายหาง
เป็นเพราะอิหยังพ่อดำ
บ่อยาก
นู่นก็ได้ยินเขาเว้าคือกัน
แต่เป็นเฉพาะบางคนครับ พ่อดำนี่บ่ทันเป็นจักเทื่อพี่น้อง แบบนัว เข้มข้นครับ เบิดฮอดน้ำ
มันแซ่บโพด
ว่าแต่สุกแล้วครับฟ้าวมากินเลยครับนี่
แบบฮ้อนๆ
ใส่กับบรรยากาศยามเที่ยง มื้อนี้ก็ไปโรงเรียนแล้วเนาะ
แม่นจ้ะ
บ่ได้มานำพ่อดำแต่เหิงเลยพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเฮ็ดช่องให้เพิ่นใหม่ครับเพิ่นก็มีช่องของเพิ่น เพิ่นแหน่น้องวายแหน่ครับบางมื้อก็ได้น้องกันไปเป็นหมู่
แม่นจ้ะ ชื่อช่องน้องวุ้นนี่ชื่อว่า
หยุดอย่าฟ้าวติเด้ กินอิ่มซะก่อนจั่งโฆษณาเนาะ
อ๋อเบิ่งเด้อพี่น้อง พี่น้องเพิ่นก็ไปก่อนไง ถ้ากินข้าวอิ่มก็ได้
อาจสิปิดรายการก่อนจั่งโฆษณาช่องเพิ่น
<laughs>
อิ่มเลยน้องวุ้นเอ้ย
น้องวุ้นรู้สึกว่ายังบ่ได้ฮอดครึ่งท้องวุ้นเลย กระดูกมันนี่หยำได้เลย อื่นก็ยังได้
เหลือแต่ดูกครับ
กระดูกมันก็น้อยๆแบบเนื้อใหญ่ๆ
มีแต่กระดูกบ่มีก้าง
มันบ่แม่นก้างบ่ดำ
ดูก ปุ๊บ ไหลดีแท้วะ เบิ่ง เล็มหัวก่อนพี่น้อง <laughs> คำต้มเป็ด เฮาจั่งต้มเบิดโต
ค่ะ ผัด
คันที่ผัดเผ็ดครับ นิยมให้พี่น้องเอามาผ่าท้องมันออกครับ น้ำนัวมันจั่งเข้า เบิ่ง เครื่องเน้นแฮง ขาดบ่ได้ครับ เป็นกระเทียม เข้ากับเบิดติ๊บพี่น้อง <laughs> บ่ได้นึ่งหลายครับ นึ่งติ๊บน้อย นึ่งหลายกินบ่เบิด คันพี่น้องอยากมาเล่นนำก็บอกให้นึ่งข้าวนี่เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ย้านบ่มีข้าวกินครับ
กินเบิดนี่ท้องบ่แตกบ่พ่อดำ
บ่แตก หัวมันเฮาเอาไว้บัดเมือเฮาจะกินเนาะ ครับ เป็นหัว บัดเมือจะกิน มื้อนี้พอส่ำนี้ครับ มื้อนี้ แซ่บ 100 โลครับ สดแม่
ปาด เอาให้เบิดบ่
โอ้ย โอ้ย
แซ่บ
แซ่บครับมื้อนี้ เอา ฝากพี่น้องเฮาครับ กดไลค์กดแชร์ผัดเผ็ดเอียนพ่อดำนี่เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้มากับน้องวุ้นครับ บ่ได้มานำแต่เฮิงเลย แต่ก่อนก็มานำพ่อดำนี่แหละพี่น้องเอ้ย แม่น เฮ็ดช่องนำพ่อดำก็โอ้ย เป็นปี 2 ปีครับ น้องวุ้น น้องวาย น้องกัน แต่ว่ามื้อนี้มีช่องเป็นของตัวเองแล้วเนาะ
แม่นจ้ะ
ก็มีพี่น้องติดตามครับ ผู้ใดเป็นฮอด 50,000 เลยพี่น้องเนาะ ขอบบุญขอบคุณไปทางพี่น้องผู้ติดตามให้เพิ่นนำครับ แล้วก็ติดตามให้พ่อดำนำ เอ้า ช่องหยังบัดนี้
ชื่อช่องว่าฮักนกชาแนล ชาแนลจ้า
ชื่อช่องว่าฮักนกชาแนล ชาแนลครับ
ค่ะ
อีกช่องทางหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ เข้าไปเป็นกำลังแรงอกแรงใจครับ ไปเป็น FC พ่อดำน้องวุ้นน้องวายครับ มื้อนี้ครับ ผิดพลาดประการใดบ่ว่ากันครับ ขอโทษขออภัยผู้เพิ่นบ่กินเอียนครับ แต่ว่าทางนี้แซ่บ เอ้า มื้อนี้ครับ ฝากพี่น้องเฮาคอมเมนต์นำเด้อครับเด้อ เป็นกำลังใจช่องฮักนกชาแนล ชาแนลครับ ของน้องวุ้นน้องวาย สำหรับมื้อนี้ขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญครับ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาครับ ร่ำๆรวยๆ ถูกหวยรวยเบอร์ครับ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ